รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย Vios All Time Friend
ทุกวันนี้ครับความเป็นไทยอยู่ทุกหนทุกแห่งจริงๆแล้วก็ถูกประยุกต์ให้เข้ากับวิถีความเป็นไทยในปัจจุบันทั้งเรื่องของการแต่งกายเรื่องของการไหว้ภาษาถือว่าเป็นวัฒนธรรมอันดีงามที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับอีกทั้งก็ยังมีศิลปะหลากหลายแขนงที่มีความงดงามน่าจดจำถึงขนาดว่าทุกชาติเนี่ยต้องร้องโอ้ ว่าเนี่ยแหละความเป็นไทย เมื่อกล่าวถึงคำว่านาฏศิลป์ไทยครับโอ้โหแน่นอนทุกท่านคงนึกภาพคนแต่งกายแบบละครสวมชฎามงกุฎทำท่าร่ายรำตามทำนองเพลงต่างๆเร็วบ้างช้าบ้างที่ทุกท่วงทุกท่าล้วนจะมีความหมายผสมผสานกับความอ่อนช้อยงดงามยากนักนะครับที่จะหาดูได้จากที่อื่นนอกจากประเทศไทย รายการ Style Thai ครับที่มากกว่าความเป็นไทยวันนี้จึงพามาตามติดโรงเรียนสอนนาฏศิลป์ที่ผู้เรียนนั้นยังเป็นนางรำตัวจิ๋วอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นแล้วนั่นน่ารักน่าหยิกมากๆจริงๆจุงเบยเดี๋ยวตามพี่สมยศกับน้องเฟรมไปเลยดีกว่านะครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเฟรมและพี่ยศก็มาถึงแล้วค่ะกับบ้านนาฏศิลป์ไทย
ครับ โอ้โห
รายการสไตล์ไทยแบบนี้มาบ้านนาฏศิลป์แบบนี้ต้องมาทำ
ถูกต้องแล้วครับ โอ้โหเต้นแจ๊สครับโอ้โห โอ้โห
หนูจะไม่บอกให้หยุดนะจะเต้นก็เต้นไปเลย
อ้าว โอ้โห
ทำไมมารายการสไตล์ไทยมาบ้านนาฏศิลป์ไทยต้องมานี่เลยเรียนรำไทยเพราะว่าที่นี่นะสอนรำไทยสอนคิมโคนร้องเพลงรวมถึงมีเต้นแจ๊สด้วย
อืม โอ้โห นี่ไงเต้นแจ๊สด้วย
ใช่แต่ว่ารายการเราสไตล์ไทยต้องมาดูอะไรแบบไทยๆแบบนี้เพราะวันนี้นะคะเฟรมได้นัดกับคุณครูสุดน่ารักทั้งสองท่านไว้ด้วยอยากเรียนแล้วดิ
ครับ ใช่เลย อ่อนยอนจะอ่อนยอนไปเข้าไปเลย
เอาไป นี่สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือครูเปิ้ลนะคะเป็นเจ้าของที่นี่เลยที่จะเปิดสอนรำไทย
ครับ นี่
ใช่ค่ะ
วันนี้เตรียมคอร์สไว้ให้เราสองคนเรียนแบบเบื้องต้นหรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะใช่ค่ะเราเตรียมพร้อมให้เหมือนแบบได้ออกกำลังกาย
แน่นอน ได้ออกกำลังกายด้วยเหรอคะการรำ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห มัน
เป็นไง
มันเป็นการฝึกฝึกฝึกสรีระเหมือนแบบการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะทุกส่วนของร่างกายเลย
ใช่ ครับ
แล้วถ้าคนที่แบบไม่เคยอย่างพี่ยศไม่น่าจะเคยรำมาก่อนใช่ไหม
รีแลกซ์ก่อน เคยนานมากแล้วครับสมัยประถมนู่น
จริงป่ะแล้วแบบมือแข็งๆหรือว่าตัวแข็งๆอย่างนี้
เดี๋ยวเรามีพื้นฐานการดัดตัวให้ค่ะอ่
ครับ
อ๋อโอ้ดัดอีกแล้วดัดอีกแล้ว
า
ตายแล้ว
ทำไมไม่ไหวเหรอ
นี่แหละน่ากลัวเลย
ไหวปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ไม่แน่ใจทำไมอ่ะ
ก็ดูตัวดิ
ตัวแข็ง
แข็งไม่ตัวแข็งไม่เท่าไหร่ตัวกลมด้วยเนี่ยสิ
ไม่คือ คุณครูตัวขนาดนี้สามารถดัดคนแบบนี้ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้กันละค่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เป็นยังไงล่ะ
โอ้โหเดี๋ยวรู้เลย
แล้วสำหรับโรงเรียนที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ประมาณห้าหกปีแล้ว
อ๋อ
ห้า
ค่ะ
ห้าหกปี
หกปีแล้วส่วนมากเด็กนักเรียนที่มาเรียนนี่จะเป็นอายุกลุ่มไหนส่วนมาก
ใช่ใช่ ตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปค่ะแล้วก็เหมือน้แบบเอ่อสี่ขวบขึ้นไป
โอ
ค่ะ
จนถึงแล้วแต่ความชอบเลยค่ะบางคนหกสิบก็มาเรียนนะคะ
แล้วแต่ความชอบเลย หกสิบก็มาเรียน
โอ้โห
ใช่
เรียนเพื่ออะไรคะได้แบบลองคุยกับเขาไหม
อันแรกเลยเขาบอกว่ามาเติมเต็มกับสิ่งที่เขาไม่เคยทำแล้วเขาได้ท
นี
อ๋อเหมื่อนตอนเด็กฝันว่าอ
ใช่ใช่
ำอยากท
ยากจะเรียนแต่แบบ
ครับ
ำ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ใช่
พอเกษียณอายุแล้วก็ค่อยมาเรียน
ใช่ ใช่ค่ะบางคนอยากมองว่าเป็นการออกกำลังกาย
อ๋
ครับ
ค่ะ
อเป็นการออกกำลังกายได้ด้วยแล้วสำหรับเด็กๆอะค่ะเขามีความคิดความชื่นชอบใช่หรือว่าเขาอยากจะ
ใช่ มาเรียนเพื่ออะไรใช่ไหมคะ โอเคส่วนใหญ่เด็กมาเรียนเนี่ยเพื่อฝึกสมาธิค่ะ
ครับ
เออใช่
แล้วก็กล้าแสดงออกด้วยเพราะโรงเรียนของ
อ๋อ
Google ก็จะมีเวทีให้น้องๆได้แสดงออกจริงอะ
ครับ
อ๋
ค่ะ
โอ้โหไอ
อ
ไออันหลังเนี่ยสมาธิผมก็โอเคฮะแต่เรื่องการแสดงออกเนี่ยผมเป็นคนที่แบบไม่กล้าแสดงออกมากเลยครับ
อะไร อ่า จริงเหรอ
จริงผมว่าเป็นคนที่อายมากเลยน้องเฟรม
ครูเปิ้ลดูจากหน้า
ดูดูจากดูจาก feel แล้วเนี่ย
จริง
ไม่ไม่กล้าแสดงออก
ไม่น่าจะใช
ๆจริงแล้วผมเป็
เลยอะค่ะ
่
นคนที่อายมากเลยฮะ
จริงเหรอตอนเด็กนั่งหลังห้องใส่แว่น
นั่งหูหลังห้องเลยแบบมุมมืดเลยแหละจริง
แม่นะเดี๋ยวจะแอบไปถามแม่นะพี่ยศ
เออ
มาเดี๋ยวจะคอยดูวันนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้เดินเข้ามาก็เห็นมีรูปน้องๆเต็มเลย
ครับ
ใช
ที่ไปประกวด อัน่นี้เรามีการส่งน้องๆไปหรือว่าน้องมีเวทีของเขาเอง
ก็มี ก็ก็มีทั้งสองอย่างค่ะครูเปิ้ลก็จะมีแบบมีเวทีให้
โอ้
ค่ะ
น้องๆแบบโชว์นะคะ
ครับ
ก็ตามห้างอะค่ะแล้วก็ตามทีวีทั่วไป
อ๋
อ๋อ
นะคะแล้วก็มีเหมือนแบบเด็กบางคนก็แบบชอบเดินสายด้วย
อ ค่ะ
อ่าแล้ว
อ๋อก็
อ๋อ
ก็เอา
ประกวด
เอาเอาเอาตรงนี้ค่ะเอาเอาลำไทยเราค่ะไปใช้
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือเหมือนแบบเอาไว้ใช้สอบ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะไว้
อืม
เออแต่นี้มันมีมันต้อง
ไว้สอบแข่งขัน
อ๋อใช่
มีเรียนรำไทย
ใช่ครับก็อาจจะแบบเข้ามหาวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือ
ใช่ความสามารถ
ใช
อะไรเงี้ย
พิเศ
่
ใช่อ่า
ษ
ใช่
อ่าโอ้โห
สามารถสอบเข้าโรงเรียนได้ด้วยแล้วก็ในสมัยนี้ค่ะครูเปิ้ลการประกวดความสวยงามอะไรแบบนี้ตามเวทีเขาจะต้องมีการโชว์ความสามารถพิเศษและความเป็นไทยนี่แหละ
นั่นไง ครับ อืม ใช่เลย
ใช
ที่เด็กๆหลายๆ
่
โอ้โห
คนอาจจะมองข้ามแต่ว่าก็ยังมีเด็กบางกลุ่มนี่ไงพี่ยศมาสนใจแล้วก็ถือว่าเรียกเสียงจากกรรมการได้จาก
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
คะแนนจากกรรมการได้เยอะเลยใช่ไหมคะหนูก็อยากไปประกวดบ้างเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่เลย
วันนี้จะมาเรียนรำไทย
แต่ที่ แต่ที่แบบสำคัญเลยนะมาเรียนที่นี่แล้วอะนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ไม่ใช่เรียนแล้วก็เลิกกันจบกันแต่ยังมีเปิดโอกาส
อ่า ใช่
ให้ไปโชว์ให้แสดงความกล้า
ใช่ ใช่
นั่นไงฮึกเหิมเลยอย่างนี้
ไม่ได้ออกรบพี่
อ๋อเหรอ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เราอยาก
โหมันอินมันอิน
อยากลองแล้วอะพี่ยศยังไงดี
โอ้โหใช่เลยครับผมอยากจะเข้าสักคลาสหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยต้องเตรียมตัวยังไงคะก่อนที่จะเริ่มเรียน
ได้เลยได้เลยค่ะ ตอนแรกใช่ไหมคะต้องต้องเคลียร์ก่อนครูเปิ้ลทุกครั้งที่เหมือนแบบนักเรียนมาสมัครเรียนครูเปิ้ล
ครับ
ค่ะ
จะถามว่าเรียนอันนี้เพื่ออะไร
ครับ
อ๋อ
อ่าทุกคนต้องมีเหมือนแบบเป้าหมายของตัวเองอะค่ะว่าเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่ออะไรคะ
อ่าค่ะ หนูอยากเอาไว้เป็นความสามารถพิเศษค่ะ
ไว้เป็นความสามารถพิเศษนะคะโอเคได้ตรงนั้นแน่นอนค่ะ
อ่า
เรียนเพื่ออะไรคะ
ผมอยากเรียนเพื่อจะได้มีความมั่นใจแล้วมี ความกล้าแสดงออกไม่ขี้อายครับ
อ๋อโอเคตรงทางเลยค่ะคุณเดี๋ยวครูเปิ้ลมีเวทีให้แบบได้โชว์ด้วยนะ
มีเวที
โอ้โห
สนุกละงานนี้
โอ้โห
สนุกเลยล่ะ
สนุกละงานนี้แต่ว่าชุดหนูรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับน้อง
งานเข้าเลย
อ่ะเดี๋ยวครูเปิ้ลจัดเตรียมให้นะคะ
ๆมีใช่ไหมคะ
โอ้โห
มีมีให้มีให้มีให้
เย่ไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมพร้อมที่จะขึ้นไปเรียนกันดีกว่า
ค่ะ
ไปกันเลยครับ
ก่อนที่พี่สมยศและน้องเฟรมเขาจะขึ้นไปร่วมชั้นเรียนกับน้องๆเนี่ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนชุดให้มันกลมกลืนกันหน่อยคุณผู้ชมเปลี่ยนจากการใส่เสื้อกับกางเกงยีนเป็นการใส่โจงกระเบนแทนนะครับ
เชิญค่ะ
ได้ยินเสียงแว่วๆ
นี่ครูครับที่เขานอกจากเรียนรำไทยยังสอนเลขอีกเหรอครับ
ไม่ใช่ เขาเป็นการนับใช่ไหมคะ
เป็นการนับค่ะเป็นการนับใช
อ๋อเห็นครับนั
่
อ๋อ
บเลขกันใหญ่เลย
ค่ะ
อันนี้ถึงห้องคลาสเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ถึงถึงแล้วค่ะ
ปกติห้องขนาดนี้เรียนได้กี่คนนะคะห้อง
เออจริงๆครูก็จะรับประมาณสักไม่เกินสิบหรอกค่ะ
อ๋อไม่เกินสิบแต่วันนี้เอามาโชว์อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
เยอะหน่อย
เล็กๆนิดนึงใช่
นี่คุณผู้ชมคะเราสองคนเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้ว
เป็นผ้าแดง
นั่นนั่น
คุณเปิ้ลเปลี่ยน
เรียบร้อย
แอน
ใช่ทำไมต้องเป็นจูงกระเบนแดงด้วยคะเวลาเรียนรำ
เออ อันแรกเลยนะคะใส่จงกระเบนมันจะทำให้เราเหมือนแบบเคลื่อนไหวร่างกายได้แบบง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อสะดวกกว่า
นะคะแล้วก็เหมือนสีแดงเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยเขาเป็นสีแดงแล้วก็
ค่ะ อ่
ครับ
ต้องยึดสีแดงกันมาค่ะ
าใช่เพราะเออรู้สึกนะว่ามันแบบสบายฉีกขาได้ด้วยใช่ไหมคะดูน้องๆนี่พี่
ใช่ใช่
นี่
ยศมีตั้งแต่ตัวเล็กไปจนถึงน้องๆแบบสิบกว่านี่นี่คนนี้น่าจะแบบสี่ขวบห้าขวบ
ใช่ค่ะ ประมาณสี่ขวบห้าขวบค่ะ
โอ้
โอ้โห
ใช่
มาเริ่มตั้งแต่เด็กๆไง
สี่ขวบห้าขวบขอบอกนะสมัยก่อนนะ
ยังไงครับ
ไม่ใช่ลำไทยหรอกพี่
ยังไงครับ
ยิงนกตกปลาอยู่นู่น
แล้วพี่เด็กบ้านนอกอ่ะ
เอออ้าวนั่นไงก็บ้านนอก
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน นอกเหมือนกันมันนอกเหมือนกันเอายังอ่ะ
ไปเลย
เข้าไปไหม
เอาลองเลยเนาะ
แล้วนี่มี
พร้อมไหมครับ
คุณครูอีกหนึ่งท่าน
มีมีคุณครูปอค่ะ
อ๋อคุณครูพี่ปอเป็
โอ้
อ่าเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องครูเปิ้ลค่ะ
นพี่น้องกับพี่เปิ้ลอ๋อสอนกันเองในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคุณครูด้วยแล้วจะมีพี่น้องสามคนค่ะ
มี ค่ะ
ครับ
ครูเปิ้ลครูปุ้มครูปอค่ะ
อ๋อก็คือเป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์ทั้งสามคน
อ๋อ
ใช่ใช่สามพี่น้อง
เลยแล้วก็มีคุณครูท่านอื่นด้วยใช่ไหมคะไปไปรู้จัก
ใช่ค่ะ มาแบบ
ไปไปกันเลยครับ
ครูปอกัน ไป
ค่ะเชิญค่ะ
นิว ครูปอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดีค่ะนี่ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอยากมาสมัครเรียนด้วยอะค่ะ
ยินดีค่
ครับ
ยินดีค่ะนี่คุณครู
ะ
นี่ครูปุ้ม คุณครูพี่ปุ้มสวัสดีค่ะ เดี๋ยว เปิ้ลปอปุ้มนี่สามพี่น้องเลยพี่ยศใช่
สามพี่น้องเลย
มาวันเดียวได้เรียนคลาสสามพี่น้องนี้สุดยอดมากเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังสอนดัดมือดัดเท้าค่ะ
เป็นการเริ่มต้น
คือ ใช่ค่ะทุกครั้งก่อนที่เราจะมีการเรียนรำไทยเราจะต้องให้เด็กๆมีการดัดมือดัดเท้าเพื่อเป็นฝึกพื้นฐานค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฝึกพื้น
นี่ถ้าถ้าถ้าผมอยากจะเรียนมั่งก่อนจะดัดมือดัดเท้านี่ผมดัดนิสัยตัวเองก่อนได้ได้ไหมครับ
เล่นตัวเองตลอดเลยนะ ไม่ต้องแล้วอันนั้นน่ะกัดไม่น่าทันแล้วพี่ยศใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ แย่ไปเลยนะอ๋อ
แล้วถ้าหนูสองคนอยากจะมาเริ่มต้องเริ่มที่อะไรก่อนคะ ก็คือดัด
ใช่ค่ะก่อนที่จะเริ่มก็คือจะต้องมาฝึกดัดมือดัดเท้าก่อนเพื่อที่จะได้มีมือที่อ่อนเวลารำจะได้รำสวยๆค่ะ
อ๋
อ๋อ
แล้วเวลาดัดเท้าเนี่ยเพราะว่าเวลารำไทยเขาจะต้องมีการยกเท้าเด็กเพราะฉะนั้นเด็กเราต้องมีการฝึกก่อนไม่งั้นเวลาที่เขารำเขาจะไม่สามารถทรงตัวได้ค่ะ
อ ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ใช่เมื่อสักครู่นี้เห็นน้องบางคนใกล้ๆสามสิบเนี่ย เริ่มเซแล้วใช่ไหมคะเห็นนี่คุณครูพี่ปุ้มเข้าไปช่วยจับด้วยเมื่อสักครู่นี้
ใช่
แต่ว่าก่อนที่เราจะเรียนรำเราต้องมีการไหว้ครูหรือว่าอะไรก่อนไหมเอ่ยคะ
อ๋อใช่ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทุกครั้งค่ะเราจะต้องมีกราบพระพุทธฤาษีกับพระ
อืม
ครับ
พิฆเนศก่อนเราถือว่าเป็นเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องให้ความเคารพเป็นอันดับแรกค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคเราไปกราบกันมาเรียบร้อยแล้วพี่ยศเราพร้อมที่จะเริ่มเรียนแล้วน้องคนไหนรำได้เป็นเพลงแล้วมีไหม
ครับ โอ้โห นี่
ระบำเงือกค่ะ
ระบำเงือกเป็นยังไงคะท่อนหนึ่ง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 
ระบำเงือก ครับอ่า ครับหนึ่ง
โชว์หน่อย
พวกเรา เราเงือกน้ำอยู่ประจำเอ่ยพอนาที
นี่ไม่ใช่แค่รำได้อย่างเดียวนะพี่ยศ
ใช่เลยร้องได้ด้วย
เสียงน้องดีด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ร้องร้องเพลงด้วยต้องร้องเพลงด้วย
อ๋อ สำหรับคนที่รำนี้ก็ต้องร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้พี่ยศเราจะรอดไหมเนี่ย
หลังจากพูดคุยกันไปพอสมควรแล้วนะครับพี่สมยศกับน้องเฟรมก็เกิดอาการหวั่นหวั่นไหวไหวโอโอโอโนไม่ใช่แต่เอาหน่าเพื่อรายการแล้วเพื่อคุณผู้ชมแล้วขอบอกเลยว่าแค่เนี้ยชิวๆจุงเบย
พี่ยศคะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาคุยกับนี่เลยค่ะสามพี่น้องที่สืบทอดศิลปะนาฏศิลป์ของไทยแบบนี้นะคะจุดเริ่มต้นของพี่ทั้งสามคนอยู่ดีทำไมถึงมารำไทยได้ยังไงอะคะมาเกี่ยว
นี่เลยครับ ครับ
อืม
กับศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบนี้ได้ยังไง
อันแรกเลยต้องขึ้นอยู่กับคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือเหมือนคุณพ่อมีลูกสาวสามคนนะคะเขาก็มีความตั้งใจว่าเหมือนแบบถ้าเกิดลูกสาวเกิดมาสามคนเนี่ยจะส่งเรียนนาฏศิลป์หมดเลย
อ่า ค่ะ
ครับ
อ่า
ทำไมคุณพ่อถึงมีความคิดแบบนั้นคะคุณพ่อทำเกี่ยวกับ
คุณพ่อคุณพ่อทำเกี่ยวกับพวกไทยๆเหมือนกันค่ะเป็นเหมือนแบบพวกช่างปั้นลายไทยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
วัฒนธรรม อ๋อ ค่ะ ก็คือมีมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไทยก็เลยอยากจะให้ไม่อยากให้
รุ่นพ่อคุณแม่แล้ว ครับ
ลูกๆใช่ใช่
ความเป็นไทยหายไปใช่ไหมอยากจะให้สามท่านนี้สืบต่อมาพี่ยศแต่ว่าสมัยก่อน
ใช่เลยครับสมัยก่อนเนี่ยคำว่าเต้นกินรำกินนะครับเออคุณครูทั้งสามคนคิดยังไงกับคำคำนี้ครับ
อืม ใช่
เคยมีหลายๆคนคือพูดแบบนี้เหมือนกันว่าแบบ
ค่ะ อ่าฮะ
อาชีพการรำไทยเป็นเหมือนแบบเต้นกินรำกินแต่
ครับ
ค่ะ
สำหรับตัวครูปอเองครูปอไม่ได้คิดแบบนั้น
อ่าฮะ
ครับ
เพราะครูปอมองว่าเวลาที่เราเนี่ยได้แบบเรียนด้านรำไทยสิ่งที่เราได้คือหนึ่งเด็กเขาได้เรื่องของมารยาท
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยเอาไว้นะคะและยังได้ถ่ายทอดความเป็นไทยอีกซึ่งแบบสำหรับครูปอเนี่ยครูปอรักในวิชาชีพของนาฏศิลป์ไทยมาก
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากแบบมันทำให้เราแบบได้แบบได้เห็นถึง ความได้เห็นถึงตัวเด็กๆว่าแบบเวลาที่เด็กๆเนี่ยเขาได้รำอยู่บนเวทีเขาได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่แล้วแบบมันทำให้แบบเราเหมือนประทับใจค่ะที่แบบเราได้อนุรักษ์สิ่งนี้เอา
ครับ
อือหือเดี๋ยวก่อน
ไว้ ใช่
คมกริบเลย
<laughs> คือ
น้ำตาจะไหลเลย มันอินมากเลยอ่ะเออใช
ไม่ คือฟัง พี่ปอพูดแล้วรู้สึกว่าลองดูตาในตาพี่ปอแบบประกายออกมาเลยคุณผู้ชมหนูนี่น้ำตาไหลเลยจริงคือรู้สึกว่าออกมาจากจิตใจจริงๆไง
่ ใช่ ใช่ โอ้ น้ำตาจะไหล ใช่ใช่ฮะ
คือพูดแล้วแบบโอ้โห มาเต็ม
เนี่ยนะถ้าไม่มีคนอย่างครูปอหรือค่รูทั้งสามของเรานะครับป่านนี้เราได้
อ่าใช
ป่านนี้นะครับเราอาจจะไม่เห็นศิลปะวัฒนธรรมการรำไทยไม่มีอาจจะสูญหายไปแล้วก็ได้
อ่าฮะ อ่า ใช่ ใช
โอ้โหขนลุกเลย
่ แต่ว่าการที่จะเรียนรำไทยที่พี่ทั้งสามท่านบอกว่าต้องเริ่มจากตัวเล็กแบบนี้และพี่สามท่านเริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยหรือเปล่า
ครับ
อ๋อของครูเปิ้ลเองไม่ได้มีโอกาสขนาดเหมือนน้องที่เป็นเล็กๆ
คะ ค่ะ
ครับ
ขนาดนี้นะคะครูเปิ้ลได้เหมือนสอบเข้าวิทยาลัยตอนครูเปิ้ลอยู่ม สี่
อ่าค่ะ
นะคะครูเปิ้ลกับครูปุ้มม
อืม
สี่แล้วก็ครูปอเนี่ยเข้าตอนมหนึ่ง
ตอนมหนึ่งค่ะ
อ๋อมหนึ่งเลยเป็น
ครับ
ใช่
โรงเรียนที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์โดยตรงเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเรา
ใช่ค่ะ
เราเข้าที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพค่ะ
เรา วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อทั้งสามท่านเลย
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ได้เรียนสืบสานเรียนจบสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะก็คือ
โอ้โห
ค่ะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่เปิดแขนงออกมาเป็นปริญญาตรีค่ะ
อืมเป็น
โอ้
ค่ะจนจบ
ปริญญาตรีก็ทั้งสามท่านเลยจะจบทางด้านนี้มา
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือตอนตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้าเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์วัฒนธรรมไทยแบบนี้คือมีความตั้งใจที่จะเปิดโรงเรียนแบบนี้เลยหรือเปล่าคะในช่วงแรกที่เริ่มเรียน
เอ่อช่วงแรกเลยตอนเรียนแรกๆไม่ได้เรายังไม่มีเป้าหมายชัดเจนขนาด
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
นี้ค่ะว่าเราอยากเปิดโรงเรียนแต่เหมือนแบบครูเปิ้ลต้องเริ่มก่อนว่าตอนแรกครูเปิ้ลอ่ะเคยเหมือนแบบทำงานประจำช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าไอ้ชีวิตอันเนี้ยมันไม่ใช่ชีวิตที่เรา
ไม่ใช่เราแล้วค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
แบบรักอ่ะเออที่เราจะต้องเหมือนแบบตื่นตอนเช้าถึงบ้านมืดๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะใช่
ฮะ
เราก็มองว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราอ่ะจบด้านนี้มาโดยตรงอ่ะ
ค่ะ
แล้วครูครูก็มองว่ากลุ่มคนที่จะทำด้านนี้ค่ะน้อย
ใช
อ่ะแล้วเราคิดว่าเหมือนแบบเอ้ยเรานี่แหละจะเป็นจะเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยเกิดขึ้นเพราะเรานี่แหละสามคน
่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่วยกันนะคะ
จุดประสงค์เริ่มแรกที่เมื่อกี้ครูเปิ้ลบอกเหมือนรู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดก่อนเริ่ม
ใช่
ใช่ใช่
แรกก็ตอนแรกไม่ได้อยากจะทำเป็นธุรกิจแต่ว่าโอเคอาชีพมันก็ต้องอยู่ได้ด้วย
ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าจุดประสงค์หลักๆคืออยากจะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่
ใช่ ให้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 เด็กๆใช่ค่ะ
และสำหรับพี่ปุ้มอะคะตลอดที่เปิดมาตอนนี้ประมาณห้าปีแล้วพี่ปุ้มเห็นการพัฒนาของน้องๆหรือว่าของโรงเรียนเราที่ทำให้คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็มากขึ้นนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับเด็กก็รักรักที่จะเรียนรำไทยด้วยใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กยุคแรกๆที่เราเปิดโรงเรียนกับเด็กสมัยนี้ต่างกันไหมคะลักษณะนิสัย
ก็ก็ต่างกันนะคะเพราะว่าเด็กสมัยนี้จะติดพวกเอ่อ
อ่าแท็บเล็ตโทรศัพท์โซเชียล
พวก แท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่พอมาเรียนรำไทยก็จะช่วยในเรื่องของสมาธิมากขึ้นใช่
ค่ะแล้วสำหรับโรงเรียนบ้านนาฏศิลป์ไทยแบบนี้ค่ะเรามีการไปโชว์ต่างประเทศบ้างไหมคะ
อ๋อของเราก็มีนะคะล่าสุดเราก็ไปกันที่เอ่อเอ่อประเทศจีนค่ะแล้วก็
ค่ะ อ่า
อืม
ไปที่เกาหลีค่ะ
ค่ะไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะพาพาเหมือนแบบเด็กๆอะค่ะไปร่วมกิจกรรมค่ะ
คะ อ๋อ
อ๋อ
เออตอนนั้นรู้สึกจะไม่เป็นงานผลไม้ไทยอะค่ะ
อ๋อ
คือเราก็ไปในนามของรัฐบาลของไทยที่ส่งไปเลยใช่ไหมคะอ๋อเขาก็มาเห็นเขามาเห็นเราได้ยังไงอะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีลูกค้าติดต่อมาทางเว็บไซต์ค่ะอ่าเรามีสื่อเว็บไซต์
อ๋อ ใช่เว็บไซต์ Facebook สำคัญ
แล้วการใช่ฮะอย่างที่เราไปต่างประเทศนี่ครับการตอบรับของชาวต่างชาติที่เราไปโชว์นี่
อ่า
โอ
มี feedback กลับมาบ้างไหมครับ
้ เยอะมากเลยค่ะคือคือคือต้องบอกก่อนว่าเราแสดงปุ๊บนะต่างชาติเขาดูตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาดูเหมือนแบบสนใจมากกับกับการแสดงของไทยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาแบบไม่เคยเห็นเนาะ
เราใส่ชุดเต็ม
ครับ
เราก็ใส่ชุดใช่ค่ะสี่ภาคเลย
เลยใช่ไหมคะ อ๋อเอาคนของดีไปหมดอย่างนี้จะไม่ตะลึงได้ไงมีถึงสี่ภาคเพราะว่าแต่ละภาคการรำก็จะต่าง
โอ้โห ต้อง ใช่ไง
แตกต่าง
กัน
ครับ
แตกต่างกันค่ะ
อย่างภาคเหนือจะออกแนว
เหนือเหนือก็จะแบบเนิบๆหน่อยช้าๆ
ค่ะ
เริ่มอ่อนย้อน
หน่อยอ่อนช้อย
อีสาน
อ่อนย้อน
อีสานก็จะโจ๊ะโจ๊ะหน่อยวะคะ
ใช่ โอ้
เจาะ
อีสานก็แบบมัน
มันเลยใช่ไหมคะ
ม้วนไหลม้วนไหล
ใช่
ค่ะแล้วภาคกลางภาคกลาง
ใช่ ภาคกลางก็จะเป็นจังหวะแบบกลางๆหน่อยแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วภาคใต้ก็จะเป็น
อืม
เร็วๆนิดนึงเป็นจังหวะกระแทกดุดันนิดนึง
ภาคใต้นี่จะดูจากท่าเราจะดุดัน
ดุดัน
ค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้วพี่ยศเรายังไม่ได้ลงมือกันเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ยังไง
ขั้นแรกเลยนี่ได้ข่าวว่าต้องดัดตัว
ต้องดัดตัว ใช่ที่แบบเอาเท้ายันกำแพงอะไรเงี้ยไหวเปล่า
ใช่ ก็น่าจะไหวมั้งครับ
หุ่นขนาดนี้พอดัดได้ใช่ไหมคะ ต้องถามคุณครูนี่พี่ปอ
ครูหัวเราะเลยครับ
พี่ปอสอนคุณครูพี่ปอสอน
ได้สิ
ได้ค่ะ
เรามีคุณครูต้องสามท่านนะอย่างก็ดัดได้
โอ้โห คนหนึ่งยันคนหนึ่งดึงคนหนึ่งอย่างนี้
ถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวโทรตามวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยมาช่วยยัน
ทำไมไม่ใช่ ไม่เหมือนกันไป ได้เวลาแล้วคุณผู้ชม
โอ โอเคครับ
มาเริ่มเรียนเลย
อ่าเด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ ตั้งขาสองข้างนะคะหลังตึง มือซ้อนกันค่ะ พลิกมือออกเอามือไว้ด้านในนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องหนีบให้ติดมากที่สุด
หนีให้ติดเลยนะคะ
โอ้
แล้วหลังตึงค่ะ
สุดแล้วครับ
อ่ะ นับหนึ่งถึงสามสิบค่ะหนึ่
หนึ่ง
งสองสามสี่
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
อันนี้ได้อะไรอะคะคุณปอ
อันนี้ได้ในเรื่องของแขนค่ะเพราะเวลารำไทยเราต้องมีแขนที่อ่อน
อ๋อ
ประโยชน์ของการเรียนนาฏศิลป์ไทยครับนอกจากจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วยังฝึกให้เด็กมีสมาธิช่วยในเรื่องของบุคลิกและสำคัญนะครับยังช่วยปลูกฝังความเป็นไทยให้กับน้องๆให้ช่วยกันรักและก็สืบสานความเป็นไทยนี้ต่อไปสุดยอดจริงๆเลยละครับ
อ่าแล้วทุกคนพูดตามนะคะอำนวย
อำนวยพร
อ่อนหวาน ค่ะเราเปลี่ยนเอิงเอิงเอิง
โอ้ ครูครับผมขออนุญาตนั่งขัดสมาธินะครับ
ทำไมอ่ะ
มันตึงมากเลยเฟรม
เห็นไหม
โอ้โห
ใครจะไปคิดว่าตัวขนาดนี้จะดัดได้พี่ยศ
นั่นไงโอ้โหเมื่อกี้ผมก็อ่า โอ้โหผมจะแปลงติดฝาผนังใช่ไหมเนี่ย
ฝีมือคุณครูทั้งสามคนบอกแล้วว่าเทพ
โอ้โห ใช่
ที่ผ่านมาเป็นไงชอบชอบชอบตอนไหนมากที่สุดชอบตอนดัดตัวใช่ไหมหนูเห็นร้องเสียงหลงเลยแสดงว่าชอบใช่ไหมเสียงนั้นอะ
ชอบมาก
มีคนดัดยากแบบนี้มาเรียนบ้างไหมคะแบบดัดตัวแบบเนี้ยค่ะมีบ้างไหมคะ
ชอบมาก
อืม
อ่าจริงก็มีค่ะจริงๆก็มีตั้งแต่มีคนห้าสิบมาเรียนกับเราด้วยนะ ใช
หมายถึง่อายุหรือน้ำหนักอ๋อ
อายุอายุห้าสิบ
นี่นี่ผมร้อยกว่าเลยครับ
หมายถึงอะไร
น้ำหนัก
โอเค ดูก็รู้แหมวันนี้ได้ครบถ้วนเลยนะคะได้ถึงรู้ถึงความเป็นมาของพี่ๆรู้ถึงจุดประสงค์วัตถุประสงค์ในการสอนด้วยแล้วก็ได้มาลองลงมือทำกันด้วย
โอ้โหใช่เลยครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะอยากให้พี่ๆทั้งสามท่านฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่หลายๆท่านอาจจะคิดว่าการรำไทยก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะก็เห็นอยู่บ่อยๆตาม
ค่ะ
ครับ
วัดมีรำแก้บนมีการแสดงอยู่เรื่อยๆแต่ว่าหลายๆคนมองว่ามันยากอันนี้พี่อยากจะบอกไงท่านผู้ชมบ้าง
อืมจริงๆรำไทยอะค่ะหลายคนมองว่ามันยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเหมือนแบบถ้าเผื่อเราได้ลองสัมผัสจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
เออมันไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะคะแล้วก็อีกอีกอย่างนึงคือว่าโรงเรียนเราค่ะมีเทคนิคในการสอน
ค่ะ
อ่าที่ที่ทำให้เหมือนแบบผู้เรียนไม่ต้องกังวลว่าเหมือนแบบที่เราทำเนี่ยมันยากทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคุณครูเราจะค่อนข้าง
ค่ะ
empower ค่ะให้พลังให้พลังผู้เรียนมากๆค่ะคือเหมือนแบบเวลาที่ผู้เรียนมีกำลังใจดีเนาะเออก็อยากจะเรียนนะคะนะคะ
เอ่อค่ะ ค่ะ ก็คือมีเทคนิคในการสอนด้วยไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆท่านคิดใช่ไหมคะค่ะ
มีเทคนิคในการสอนค่ะ ที่ คิดใช่ใช่ค่ะก็คือลงสนามอย่างเดียวค่ะต้องลองทำ
ค่ะ และสำหรับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรียนรำไทยเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการอนุรักษ์
ค่ะ
วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะแล้วก็จะได้ให้เด็กๆเนี่ยรัก
ครับ
รักรำไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ความเป็นไทย ค่ะ พี่ปอล่ะคะ
ค่ะสำหรับครูปอนะคะครูปอมองว่าแบบปัจจุบันนี้เรามีทั้งแบบเราจะเห็นว่าแบบเด็กๆสมัยนี้ชอบเดินแบบ
ครับ
ชอบเต้นเกาหลี
ค่ะ
ครับ
ชอบแบบอะไรหลายๆอย่างร้องเพลงซึ่งครูปอถามว่าสิ่งพวกนี้มีคุณค่าไหมทุกอย่างมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเองแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกคนคือแบบไม่ว่าคุณจะทำอะไรสิ่งหนึ่งอยากให้แบบหันมามองอะค่ะว่าจริงๆแล้วนาฏศิลป์ไทยเนี่ย
ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเลยนะ
ค่ะ
เราควรที่แบบนี้หันมาที่แบบสนใจ แบบอารักษ์แล้วก็แบบหันมาอนุรักษ์อะค่ะ
ค่ะ
ใช่ซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่แบบมันเริ่มแบบถ้ามองว่าจริงๆมันก็เริ่มที่จะสูญหายละ
อือฮึ
ครับ
แล้วแบบบ้านนาฏศิลป์ไทยเราค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลยล่ะที่จะแบบให้รำไทยคงอยู่กับประเทศไทยต่อไป
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะมาเรียนกันที่นี่ครับนี่เลยครับติดต่อคุณเปิ้ลเลยนะครับ
ค่ะก็
ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อครูเปิ้ลนะคะที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท นาฏศิลป์ไทย ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
หรือ Facebook ก็คือที่บ้านนาฏศิลป์ไทยพระรามสองนะคะ แล้วก็อีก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 เฟซนึงอีกเฟซบุ๊กนึงก็คือบ้านนาฏศิลป์ไทยหนองแขมนะคะเออทางบ้านนาฏศิลป์ไทยของเรานะคะมีสองสาขานะคะ
ค่ะ ค่ะ มีสองสาขา
ครับ
ก็คือสาขาพระรามสองนะคะ แล้วก็สาขาเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะคะ หรือเราเรียกว่าสาขาหนองแขมนะคะ
ค่ะเปิดสอนทุกวันไหมเอ่ย
เปิดสอนจริงๆแล้วเออเราเปิดสอนเสาร์อาทิตย์ค่ะเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
นะคะก็
แต่ถ้าคอร์สเดี่ยวอยากจะมาเรียน
ได้เลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ที่เบอร์นะคะศูนย์แปดหกค่ะสามห้าห้าห้าหกสี่ศูนย์นะคะ
อ่าติดต่อได้ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีในเรื่องของเอ่อผู้เรียนนะคะ เรียนกับเราเราก็จะได้แสดงบนเวทีจริงด้วย
อ่ามีเวทีรองรับเลยว่างั้นแต่ว่าไม่ได้เมื่อสักครู่นี้เห็นหน้าบ้านไม่ได้มีแค่รำไทยอย่างเดียวมีอะไรบ้างคะ
นะคะ มีเวทีรองรับด้วย อ๋อเราก็จะมีในเรื่องของเอ่อรับสอนโขนนะคะดนตรีไทยนะคะเต้นแจ๊สแดนด้วยแล้วก็รับเช่าชุดแต่งหน้าทำผมรำไทยนะคะ
ค่ะ
หมดเลยนะคะแล้วก็รับจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยด้วย
นี
ครับ
่
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะใครสนใจครบวงจรเกี่ยวกับไทยๆหมดเลยอะค่ะ
นี่ครบวงจร ค่ะ นี่ครบวงจรเลยสำหรับใครสนใจก็มา
ใช่ใช่ค่ะมีร้องเพลงด้วยนะ
เลย ร้องเพลงด้วย
ใช่นอกจากความเป็นไทยอย่างเดียวแล้วยังอิงสากลด้วย
ค่ะ อ่ามี
ครับ
มีบ้างนิดนึง
บ้างเอามีเต้นแจ๊สเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
เต้นแจ๊สแล้วก็ร้องเพลงด้วย
ค่ะนี่พี่ปอสอนเองเลยใช่ไหมคะแจ๊สนิดหนึ่งนี
เออตอนนี้ด้วยค่ะนิด่นึง
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนคุณพี่อีกสามคนแล้วก็น้องๆทั้งหมดนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าต้องคอยติดตามว่าเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักความเป็นไทยกันที่ไหนกับรายการ Style Thai
ที่มาของความเป็นไทยครับ
ต้องติดตามวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าทาง
Now twenty-six
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วจะแจงแต่งกายเอ่ยให้ คนแล้วจะแจ แต่งกายเอ่ยให้ชุมพล ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสัน
ท่าทางที่อ่อนช้อยและก็ท่วงท่าที่งดงามในการรำชุดพลายชุมพลชุดนี้รำโดยลูกศิษย์ของบ้านนาฏศิลป์ไทยซึ่งเห็นแล้วก็อดที่จะภูมิใจไม่ได้เลยครับเพราะว่าขนาดตัวเล็กๆขนาดนี้เขายังจะตั้งใจอนุรักษ์ความเป็นไทยขนาดนี้เลยแล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะครับมีโอกาสได้ช่วยสืบสานและอนุรักษ์ความเป็นไทยบ้างหรือยัง
จริงๆแล้วเป็นความชอบส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็คือตั้งแต่เด็กก็คือชอบเลยอยากจะให้ลูกได้มาเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย แล้วพอดีประจวบกับช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมใช้เวลาว่างให้อยากให้ลูกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เลยส่งมาเรียนทั้งสองคนเลยอะค่ะ
อยากให้เขาได้รู้ว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ดี คนเราถ้าจะเติบโตได้ต้องแบบเติบโตจากรากที่ดีอะค่ะ ของเราเรามีรากของวัฒนธรรมไทยอยู่ ก็อยากให้เขาได้เรียนรู้ตรงนี้อะค่ะ
ก็เห็นว่ามันเป็นเอ่อเป็นวัฒนธรรมไทยอะค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของของของคนไทย แล้วก็คิดว่าคนไทยเราก็มีดีค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยเราต้องมองให้ออก พอมองให้ออกแล้วเราก็เกิดความภูมิใจ ความภูมิใจเนี้ยพี่ก็อยากส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ได้สืบต่อไปค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่มันสามารถที่จะออกสู่สายตาชาวโลกได้